สาธุสาธุสรชังสาเส นังสะปันดงนรินังมริตานุภาโวสัตตรกตุติ ปริตวานาเมตังสเมตาปทัน ตา อาวิกิตาจิตาปริตังพนัน ตุ สาเข กาเมจารุเปกิริสิการตเต จันตาริเค วิมาเน ทิเปรัตเทจาคาเมตารุวนา คาเนเกวัตุมิเก เต ภุมมาจยันตุเทวาสรธรวิสเม ยาคาคันดาพนา คา ติตันตาสติเกยังมณิรวาจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมสวนการโรอายัมปทัน ตา ธัมมสวนการโรอายัมปทัน ตา ธัมมส วนการโร อายัมปทัน ตา สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังทุติยัมปี พุทธังอาราธนานังทุติยัมปีธัมมังอาราธนานังทุติยัมปี สังฆังอาราธนานังตติยัมปีพุทธังอาราธนานังตติยัมปีธัมมังอาราธนานังตติยัมปีสังฆังอาราธนานังข้าพเจ้าขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์ คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเทพเจ้าเหล่าเทวดา พระภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าวัดเจ้าวา ได้ลงมาเป็นสักขีพยานในการนี้ ข้าพเจ้าจะขอกราบการ อัญเชิญญาณ ของบูรพกษัตราทุกๆพระองค์ ญาณของพระเจ้าตากสินมหาราช ได้เสด็จมาณการนี้ประทับรับร่าง อันที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประดิษฐานณ วัดป่าพระดานเพชรแห่งนี้ ขอบุญบารมี ญาณวิถี ของบูรพกษัตรา พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมือง จงได้มาปกปักรักษาคุ้มครอง ข้าพเจ้าทั้งหลายได้พร้อมกันถวายเครื่องสักการะ อันมีผลหมากรากไม้ อาหาร ขนมนมเนย น้ำส้มน้ำหวานน้ำจันทร์ ในการนี้ลูกหลานทั้งหลายขอบารมีท่านนั้น องค์พระเจ้าตากได้ประทับรับร่าง ขอบุญบารมีท่านจงได้คุ้มครองลูกหลานณสถานที่แห่งนี้ได้มารวมกัน ได้เป็นสักขีพยาน เมื่อท่านได้เสด็จมาประทับรับร่างแล้ว ขอญาณบารมีท่านจงคุ้มครองลูกหลาน ปกปักรักษาลูกหลานให้เจริญรุ่งเรือง ในสยามประเทศนี้ วันนี้เป็นวันดี เป็นวันที่ท่าน ได้กู้ชาติสำเร็จ และวันนี้เป็นวันชาติ เป็นวันที่ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ประกาศเอกราช ให้กับสยามประเทศ ข้าพเจ้าทั้งหลายได้น้อมนำมาซึ่งเครื่องสักการะเหล่านี้ ขออัญเชิญ เทพไทยเทวาทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล พระอินทร์พระพรหมพระยมกาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พุทธอมาตย์สูงสุดตั้งแต่วะคพรหมลงมา จนถึงโลกมนุษย์สุดรอบขอบจักรวาล จงได้ดลบันดาล ญาณวิถีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็นกษัตริย์ ที่กู้ชาติไทยของเราให้เกิด มีแผ่นดินสยามมีประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้ จงปกปักรักษา สิ่งชั่วร้ายที่เข้ามา ไม่ว่า จะเป็น มารร้าย แฝงมาในโรคร้ายต่างๆโรคโควิด ที่กำลังแพร่กระจายไปทั่วสยาม ขอให้ ปัดให้เป่าให้ปกให้ป้องให้คุ้มให้ครอง คนไทยในสยามนี้ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคร้ายและขอให้คนไทย ที่ชื่อว่าชาติ ของไทย จงได้มีความสมัครสมานสามัคคี เลิก รบลาฆ่าฟันลาวีกัน ขอให้สยามประเทศเจริญรุ่งเรือง ไปในวันข้างหน้าขอให้สยามประเทศยังคงอยู่คู่ ชาติไทยขอให้สยามประเทศจงแคล้วคลาดปลอดภัยอย่าตกเป็นเมืองขึ้นของผู้ใด อีกประการหนึ่งณเวลานี้ สยามประเทศกำลังอยู่ในวิกฤต ศาสนา พุทธซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติ ที่คนไทย เคารพนับถือกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ก็ทรงเป็น องค์เอกอัครศาสนูปถัมภกพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรือง ในสยามประเทศ บัดนี้ พระพุทธศาสนาในสยามประเทศกำลังถูกราวี จากผู้มีอำนาจทางการเมือง ขอบุญบารมีของ พระเจ้าตากสินมหาราชจงได้กำจัดปัดเป่าผู้ใดคิด ร้ายต่อพระพุทธศาสนา ขอให้มีอันเป็นไป อย่าได้